นักวิชาการเขาได้คุยได้ได้พูดคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับว่าสี่สิ่งที่เรานั้นจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ของเรา เพื่อให้ได้มันมา สี่สิ่งที่เราจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ของมันเพื่อให้ได้มันมานะครับ อันแรกสุด ก็คือการต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองในการที่จะศึกษาเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้ความเข้าใจในเรื่องศาสนา อันนี้เรื่องแรกสุดเลย สู้กับอารมณ์อาจจะเหนื่อยจากการทำงานอาจจะเพลียอาจจะเบื่ออาจจะขี้เกียจอาจจะอะไรก็ช่าง แต่พอเป็นเรื่องศาสนาของเราเราต้องมาให้ได้ ต้องมาให้ได้ นี่คือเรื่องแรกเพราะจากตรงนี้เมื่อเราเข้าใจศาสนาเมื่อเรามีความแตกฉานลึกซึ้งในเรื่องศาสนาโอกาสที่เราจะหลงเราจะพลาดมันก็จะยาก ประการที่สอง เมื่อมีการเรียนรู้แล้วสิ่งที่เราจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ของเรา นั่นก็คือการปฏิบัติตามสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา ฉันรู้สิ่งนี้แล้วจะทำยังไงที่จะทำมันให้ได้ปฏิบัติมันให้ได้หรือปฏิบัติมันอย่างสม่ำเสมอ เปลี่ยนจากการเรียนรู้ไปเป็นการปฏิบัติ ซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่ยากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง บางทีเราจะไปเตือนคนเราจะไปชวนคนมาเรียนรู้เราจะใช้ลูกเราเราจะใช้สามีใช้ภรรยาเราในเรื่องศาสนาเนี่ย บางทีก็มีคำว่าเกรงใจกลัวเขาจะว่าเดี๋ยวกูเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างนี้ตัวเราเองก็เพิ่งจะเรียนมาเรายังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเพิ่งไปเรียนมาวันเดียวมาทำเป็นอวดรู้ แล้วต้องมุจาฮะดะห์ต้องสู้ ประการที่สามก็คือว่า ต้องพยายาม ต่อสู้ในการเรียกร้องไปสู่สัจธรรมและความจริง พอเรารู้แล้วเนี่ย เราปฏิบัติแล้วจำเป็นที่เราต้องบอกต่อให้ผู้อื่นรู้ด้วย ทำยังไงพี่น้องเราจะรู้มั่งจะได้ปฏิบัติมั่งจะได้เป็นคนที่เรารักบ้างนะครับ และก็ประการ สุดท้าย ความพยายาม ต่อสู้กับความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาหรือเรียกร้องมาสู่ศาสนา โอ้ทำเป็นแข้ง แต่ว่ายังเมาเหล้าอยู่ยกวันนี้มาทำเป็นสอนศาสนา คิงเป็นไผ เฮียนอย่างมานะครับคิงเป็นไผนะคน คนที่ไม่ใช่คนภาคเหนือจะไม่รู้นะมึงเป็นใครนะก็คือคำคำหยาบๆนะขออภัย นะครับ <coughs> เอ็งเป็นใคร เมื่อวานยังกุ้ยอยู่เลยเมื่อวานยัง <coughs> เมื่อวานยังแว้นอยู่เลยวันนี้แม่มาทำเป็นผู้ศาสนา ไปฟังอาจารย์เขาสอนมาไม่กี่ครั้งเอง คำกล่าวคำด่าว่ามันมาแน่นอน เวลาเราไปเรียกร้องเนี่ยเราจะทดสอบเราเนี่ย นะครับว่าเราเป็นผู้ที่สัตย์จริง แน่จริงหรือว่าเราเป็นเพียงแค่เล่นๆ อัลลอฮ์บอกว่าฟะลยะละมันนัลลซีนะซอดะกูวะละยะละมันนัสซอบิลีน เพื่อที่อัลลอฮ์จะได้รู้ว่าใครคือคนที่สัตย์จริง ยืนหยัดจริงและใครคือผู้ที่อดทน ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ การที่เราจะเป็นผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงนอกจากเราเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลมีการศรัทธามีการปฏิบัติตามแล้วเนี่ยเราต้องมีการบากบั่นพยายาม ทั้งบากบั่นพยายามในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวของเราเอง กับครอบครัวของเราลูกหลานเรา และ การบากบั่นพยายามในเรื่องของสังคม ที่เราทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม นะเราต้องมีรอยเท้าเราอยู่สักรอยหนึ่งในการร่วมพัฒนาสังคม ต้องมีมือเราอยู่ในนั้นสักหน่อยหนึ่ง นับตามกำลังความสามารถยิ่งเยอะยิ่งดีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ <coughs> ทีนี้ถามว่าเมื่อเรามีการมุจาฮาดะห์เป็นประจำฝึกฝนเป็นประจำเนี่ยเราได้อะไร นะครับสิ่งที่เราได้ประการแรกก็คือว่าเราสามารถจะควบคุม ร่างกายของเราจิตใจของเราให้คล้อยตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เชื่อฟังอัลลอฮฺได้ เพราะจิตใจก็เหมือนกับร่างกาย ต้องฝึกฝน เราอยากจะให้ร่างกายเราแข็งแรงแค่ไหนเราก็ต้องฝึกให้หนักเท่านั้น ร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นวันนี้เรายกได้สิบกิโลสิบที นะวันหนึ่งเราจะยกได้ร้อยกิโลสิบทีแล้ววันหนึ่งเราจะได้สองร้อยหรือสามร้อยกิโลเหมือนกับคนเล่นกล้าม จิตใจเหมือนกันต้องการการฝึกฝน ต้องการการกำราบมันนะครับฉะนั้นเมื่อเราฝึกฝนควบคุมร่างกายตัวเราเราก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้ ประการที่สองก็คือว่าเราจะทำให้สิ่งที่มันไม่ดีไม่งามมันออกไปจากเราหรือไกลห่างจากเรา การออกห่างจากสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามต่างๆการออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม พอเราฝึกใจเราไปชั่วระยะเวลาหนึ่งพี่น้องที่รักทุกท่าน พอเราไปเจออะไรที่มันขัดกับหลักการปุ๊บเราจะไม่ชอบโดยอัตโนมัติ จะสวยแค่ไหนจะดีแค่ไหนจะเด่นแค่ไหนจะมีค่าแค่ไหนก็ตามพอมันไม่ใช่ตามหลักการของเราปุ๊บเราไม่เอาเลย เราไม่มีใจให้มันอีกต่อไปเลย นั่นคือผลของการฝึกนะฝึกใจตัวเองให้เชื่อฟังอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา ประการที่สาม เราจะเคยชินกับการอดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆ บางครั้งเนี่ยคนมาพูดคำเดียวนี่เราขึ้นแล้ว เผลอเขา พูดมาได้คำเดียวเราใส่ไปซะยี่สิบคำ <coughs> แต่พอเราฝึกควบคุมอารมณ์ ฝึกต่อสู้กับอารมณ์ของเรากดมันลงไปเหยียบมันลงไป ฉะนั้นต่อให้คนมาด่าเราเป็นชั่วโมงเราก็ไม่ตอบสนอง เพราะเราเคยชินแล้วกับการอดทนต่อความยากลำบาก <coughs> ประการที่สี่ การต่อสู้กับอารมณ์ตัวเองเนี่ยนะครับการบากบั่นการภาคเพียรกับอารมณ์ตัวเอง จะทำให้เรายืนอยู่บนแนวทางอันเที่ยงตรงได้อย่างมั่นคง เราจะยืนอยู่บนแนวทางที่อัลลอฮ์ ชอบอัลลอฮ์พอพระทัย และเราจะอยู่บนนั้นได้อย่างมั่นคงไม่มีคำว่าลังเล และหนทางเนี่ยเป็นหนทางที่ไปสู่ความพอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่ห้า เหยียบย่ำชัยฏอน เพราะสิ่งที่ชัยฏอนต้องการคือให้เราตามอารมณ์ ให้เราฝ่าฝืนอัลลอฮ์ให้มากๆให้เราออกจากแนวทางที่ถูกต้องนี่คือที่ชัยฏอนมันต้องการ พอการที่เราไม่ยอมปฏิบัติตามไม่ยอมคล้อยตามมันเนี่ย ไอ้ความยืนหยัดของเราตรงเนี้ยแหละมันเหมือนกับการเหยียบหน้าชัยฏอน เพราะอิบลิสเนี่ยอัลลอฮ์สั่งให้มันสุญูดกับอาดัมแค่สุญูดเอง มันยังขัดขวางฮาวานัฟซูของมันไม่ได้ นัฟซูมันยังเหนือกว่าฉันดีกว่าอาดัมฉันจะไปสุญูดให้อาดัมได้ไงนะครับ มันยังทำมันยังห้ามตัวจากอารมณ์ไม่ได้แต่พอเราทำได้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ชัยฏอนอับอายแล้วก็ทำให้ชัยฏอนสิ้นหวังในการที่จะล่อลวงเรานะครับ ประการที่หก เราจะได้รับสิ่งที่ดีงามทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ เราจะได้รับสิ่งที่ดีงามทั้ง ดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ ฟะมันยูกอชูฮานัฟซิฮิละฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนนะครับใครก็ตามที่เขาขัดขวางตัวเองจากความละโมบความอะไรต่างๆในเรื่องดุนยาเขาเหล่านั้นจะได้รับความสำเร็จ นะครับหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นอกจากนั้นนะครับ ใครก็ตามที่ขัดเกลาตัวเขาเนี่ยบากบั่นภาคเพียรนะในเรื่องศาสนานะครับเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะยกเกียรติของเขาต่อหน้าผู้คนทั้งหลาย อินอักรมะกุมอินดัลลอฮิ อัตกอกุมคนที่จะมีเกียรติที่สุดในหมู่พวกท่านนะที่อัลลอฮ์คือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากที่สุด ความหมายของคำว่าตักวานี่ก็คือการภาคเพียรตรงนี้แหละ นะครับการอดทนอดกลั้นการพยายามที่เชื่อฟังอัลลอฮ์เพราะกลัวความโกรธอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์จะไม่ให้รางวัลไม่เมตตาเนี่ยนะครับฉะนั้นรากของความว่าตักวาก็อยู่ในการภาคเพียรการพยายามตรงนี้แหละ นอกจากนั้นนะครับการที่เขา มีการขัดเกลาตัวเองตรงนี้มีการมีความพยายามบากบั่นตรงนี้เขาจะรอดพ้นจากการคิดร้ายคิดไม่ดีต่างๆที่จะเกิดขึ้น จิตใจเขาจะสะอาดบริสุทธิ์เขาจะไม่คิดในแง่ลบกับใครหรือแม้กระทั่งกับตัวเองนะครับเขาจะรอดจากการมีมุมมองที่เป็นมุมมองลบหรือมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยนะครับเขาจะไม่ประสบกับสิ่งเหล่านี้ นี่คือคร่าวๆนะครับ นอกจากนั้นนะการที่เขาทำตรงเนี้ยนะทำให้เขารอดพ้นจากนรก รอดพ้นจากการลงโทษทั้งโลกดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ และเป็นหลักประกันการเป็นชาวสวรรค์ของเขา